เมื่อกี้ก็บอกว่าทำติดให้รวมลงเป็นสมาธิแล้วก็พุทโธพุทโธรนึพุทโธทโทำงงพุทโธเนี่ยก็มาการรวมลงสมาธิมั่นเองชอบสลุกลงในใจเข้าไปไม่รู้มันจะลงนะพุทโธพุทโธก็ลงปลุรวมเข้าไป หรือถ้าได้น้ำเย็นก็เกินน้ำเย็นปุ๊บมันก็ลงเข้าไปถึงมันจะรวมลงเปน็นสมาธินะการที่ทรวมเป็นสมาธิถ้าไม่ใช้น้ำเย็นมันรงไม่ได้ถ้าไม่ใช้น้ำเย็นมันก็ลงไม่ได้ถ้ากินน้ำแล้วลงไปเลยมันก็รวมรวมตายรวไปในกายของเราสุดท้ายน้ำเย็นมันก็ลงไปถึงกรภพเรา จนกระทั่งเราเส็นแล้วก็ถึงแก่สมาธิสมาธิก็คือความรู้สมาธิเราจะมีหรือไม่มีตอนที่เรากินนันเย็นเราจะลอยสมาธิมีกินนั้นเย็นมันก็เย็นได้น้ำเย็นก็ลงไปถ้ามันเย็นลงไปแล้วเราไม่ลงหมายความว่าสมาธิที่เราอบรมมาไม่มีเลยอยากได้เย็นไม่ลงไม่ได้ไม่ลงไม่ได้ น้ำลงแล้วแต่สติควาไมไม่อยอมลงไนปะมันก็ไม่เปถึงตานี้ตาทรก็วนลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปในท้องเราเรื่อยไปในท้องเราตรงนั้นเลยไปเรื่อยเอาความเรือ่อยๆผู้หงตรงนั้นตรงท้องเราเลยไม่ต้องอยู่ืดตัวหายใจก็จำเลยที่ไปจำเลยก็จำเลยต้องรักษาเพราะอ,อยู่ที่ท้องเราเลย ราทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยที่ท้องหมดการเกิดถ้าเกิดที่ท้องหมดการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ก็เกิดที่ท้องหมดเราก็โล่งๆไปนั้นทิ้งจิตใจเราก็เลือกทุกกามอุภาพจิตอนุภาพของเราทุกอย่างก็คือความแยกเห็นชัดเจนขึ้นมาความแยเห็นชัดเจนขึ้นมาเราเลือกอนุภาพของจิตอนุภาพของจิตเกิดในไม่ได้ดูบนอไม่ดิบเท่าไหร่อน้ำใจมันเห็นชัดเจนว่า ถ้าสมาธิเราเงียบผาความเย็นความเย็นปทัดเจนขึ้นความเย็นประทัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นเร่นนไปกว่าจิตเราเงียนุ้าของสมาธิไปแล้วเขาเรียกจิตตามุภาสแต่ถ้าเราไม่มีนั่นเงียนแล้วเราจะรู้หรือว่าจิตตามุภาพอันุภาพของจิตเราอยู่จะไหนเสียมาเราหลับปุปกก๊บมันก็ไปไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นเออท่านครับหลับตาอยู่นี้หลับตาแล้วจะเห็นแต่ข้างนอก ไม่เคยเห็นภายในเาจะรู้อยู่ํายในก็รู้ยากสูดงลมงหายใจแล้วกมันไม่เคยรยู้พุทโธยาสมาธิต้องพุทโธแล้วหลุดเยวก็หลุดซ้ายหลุดขวาหลุดหน้าหลุดหลังน่าทำาะไรไม่หลุดเอาอะไรที่ไม่หลุดถ้าเอาน้ําเย็นใส่แก้วหนึ่งส่วนที่มันจะหลุดไหมมันก็ไม่หลุดเพราะน้ำไม่ไดหลุดเลยมัอนมอยู่ในท้องเรามันอยู่ในกายเราอะไรที่อยู่ในกายเราได้นั่นเลยตัวน,นั้นอะเป็นแนวทาน การฝึกสมาธิให้เป็นสมาธิได้นะถ้าเป็นตัวนี้มันง่ายที่สุดนะเราก็เรรู้เรื่อยๆไปการอนุทิปส่วนกุศลให้ว่าพระองค์พาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งหมดก็จะแต่การอนุทิปให้ทั้งหมดนั้นจิตต้องเป็นสมาธิถ้าจิตเราเป็นสมาธินั้นจิตเราเป็นกุศลแล้วแต่ถ้าจิตเราไม่เป็นสมาธิเราที่ในก็ไม่เป็นกุศลหรอก นะครับุศลที่เกิดล,ล่วงับไปแล้วจะได้คุณไดียกุศลเกิดไม่ได้มันไม่ได้เลยทั้งนั้นทุกคนวิ่งหาครูคบาอาจารย์ผู้มีสมาธิเข้มแข็งผู้เป็นพระร่านสมาธิดีแล้วเพื่อจะได้ทิฏฐิจุกุศลให้บูคคลที่ล,ล่วงมาไปไปแล้วจะไ,ได้รับคุณกุศลเขาเรียกว่าเนื้อนาบุญของโลกไม่มีเนื้อเนื้อาบาปุอื่นที่ก่อนนั้นนั้นคือสมาธิจันทรนหลว ที่เป็นสมาธิเขาเรียกเป็นกุศลแล้วเอ่อขว่าก,กุศลก็คือจิตของเรามันมีความสงบเรียบร้อยแล้วมีกุศลมีความชุกเกิดขึ้นในจิตของเรานาั่นแหละจิตกุศลที่สุดถ้านั่งจเราเป็นกุศลก็นิ่งลงไปนะเราพยายามตาจิตของตัวเองให้ลงไปให้เป็นสมาธิได้เมื่อไรโยก็จะเห็นตัวเองถ้าโยไม่มีสมาธิโยก็ไม่เห็นเจ้าของตัวเจ้าของมันอยู่ตรงไหน จะมากเราก็จะเห็นแต่ความปรุงแต่งเราเห็นแต่ความสังขารสังขารเดินไปโน้นไปนี้ไปโน้ไนไปไม่ยอมสงบเพราะอะไรเพราะเราไม่ยอมหายจิตทุกของหมถ้าเรหาจิตเจอมันสงบทุกอย่างถ้าหายจิตไม่เจอมันก็ปรุงแต่งทุกอย่างก,การปรุงแต่งนั้นไม่ใช่จิตอยู่อันอนั้นทำให้เราเกิดทุกข์เขาเรียกขันธ์ห้าเป็นปร,ราระที่สุดน่ะขันธ์ห้าเป็นภาร,ราที่สุด การปรุงแต่งั้นคือขันขันมนปรุงไปเรื่อยมันไม่เคยสนใจตัวผมมันปรุงจากเรื่องนี้ไปนนบบเรื่องนั้นจากเรื่องนั้นไปเรื่องนี้ปรุงไม่มีความสิ้นสุดเราพระพุทธเจ้า,จาเป็นงองค์แรกที่ปรุงมากปรุงจนท่านทรม,มาททนทั้นทุข์กับการปรุงแต่งแทบเป็นแท,ทบตายอดเท้าออก,ออก,นนออกาันแล้วอดอะไรกันแล้วอดเราอดนอนกันแล้วกวนลมให้ใจกันแล้วเขาจะทู้ดกับการปรุงแต่ง มันไม่จบสิทธิ์สุดท้ายพระองค์ท่านก็เลยเลิกสู้ไม่สู้เลยไม่เอาแล้วพอสู้ไปแล้วก็มาเห็นผลไม่เห็นผลทุกได้เลยนะเลยพระองค์ท่านก็ทิ้งแนวทางใหม่เลยเลยิเก้านภาวาใช่เลยกินข้าวแทนกินข้าวข้าวไปดนท้องไปดูข้าวเปิ้ลนั่นเองใจก็สงบ,บเลยเพราะว่าอยู่ในองสบายนี่นะวิธีการก็ง่ายๆนะ พราะั้นการฝึกสมาธิเขาบองเขาต้องลงลงไม่ได้หรากเขาไม่ใช่น้ำเดือดลงลงยังไงก็ลงไปนิดเดียวก็หลุดลงไปนิดเดียวก็หลุดแต่้างมาทันหมดแล้วเดี๋ยวก็หลุดใายหลุดฝาหลุดหน้าหลุดหลังโอ้เจอน้ำเย็นหรือการเยือนน้ำเดือแก้วน้งเย็นๆไม่หลุดจับได้จับต้องได้เลยเพราะเดี๋ยวคุ้มไม่อยู่สติเราเราคุ้มอยู่แล้วคุ้มอยู่ได้ชักเย็นชักเย็นชักเย็นไม่ไปไหน เพราะน้ำเด่นยังไม่ไปกันโน้นเนี่ยเป็นวิธีการทำจิตลงให้กับรวมลงรวมลงเข้าสู่สมาธิพูดได้มันไม่รวมกับรวมลงไปเป็นสมาธิรวมได้หมดรวมก็รวมไม่ได้ไม่รู้รวมลงใไรเนื้อโลจะไปรู้ร่างกายเขาไปแล้วถอดมาเขาเองแค่กระสอนรวมลงเนี่ยเอาพุทโธลงไปพุทโธ ต้นใจลมนั่นจะอยู่ที่ไหนเราก็ยูนที่ปากพุดนโถพุทโถจมโหมจมโผพุ่นโธพุทโถจมโหมจมโผไม่ได้ยที่ปากไม่ได้ด้จิตไม่ได้ดูจิตสติตาตานก็พูดได้แต่สตเปลี่ยนไปเมรู้แต่ลารรานั้เนเนี่ยตามเลยพราะทุกคนทขา้หมดไม่ได้หันทำไม่ได้ทำไม่ได้คือคนตายแต่ถอากินน้งเย็นไเย็นก็คือคนตายนโยงองถฉันกินน้งเย็นไม่เห็นเย็นเลย ก็จำกินน้ำเย็นไม่เย็นก so so ็หมดสติเลยนะถ้าคนเป็นๆน้ำกินน้ำไม่เย็นไม่เย็นก็เป็นๆไปได้ถูกนี่วิธีการฝึกสมาธิไอ้ตรงนี้ง่ายที่สุดตือนขึ้นมจับได้เมื่อไหร่นะถ้าเราจับความเย็นได้เมื่อไหร่นะเย็นท้องเมื่อไหร่จับไปเรืไปไปไปความเย็นเราใช้ขึ้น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 เราก็เห็นว่ารื่องจิตเราจิตจิตไม่เที่ยงไรจิตเราก็คือทางรู้นะไม่เที่ยงสบายสบายไม่กวนว่า นั่นแก็มี่ตัมมเลยันไม่ไปไหนจุดอยู่กับที่นี่ก็เลือกหลวงพ่อพิจารขา่ารจิตอนุภาพคนพูดยังไงก็ไม่ถึงอ,อนุภาพพผลเได้หมดแต่ว่าอนุภาพจริงๆคือรงไี้หลตัมมาก็ใจทำพูดหลวงพ่ดดพอพจารณาคาวจอรตัลหลกง่อตมาเห็นปอบตัมาก็ใจกันหมดเลยนั่นจิตธรุมาพคือจิดอยู่ตรง,งกลางแต่ย่ตรงกลางเมื่่ทําบุญไม่ไหทําบุญเมื่ไรรงกนไม่ใช่อนุภาพอก็เลย,ยขัน กา่อ่านห้ามเป็นฐานะที่์กเราทุกข์ทร์เราเกิดมาก็มีฐานเพื่อหาคู่หูถ้าเกิดมำเกิดมาแล้วไม่ไม่หายจิตหลงหมองใช้ฐานไต้ในจิตงไปหายจหงหมองเยอะเลเ็เกิดด้วยาบางทีนั่นแหละการเาทุกมาร์ไม่ต้องายาต้องมาเออตอนทงานไปกินนยกินน้นเย็นแค่เดียวอยูมประมาณห้านาที สิบนาทีครั้งเดียวมันจะอยู่เป็นเดือนนะอยู่เป็นเดือนบางคนก็จะ่เป็นปีบางคนอยู่ตลอดอย่างตามาเนี่ยไม่กินน้าเย็นยาตามาอยู่ตั้งแต่ตมาบวชจนถึงปัจจุบันเนี่ยคิดอยู่ในความว่างตลอดรู้อยู่นะไม่รู้ยังน่งอยู่ไม,ไม่ไม่ต้องถอนถอนตามาไม่ถอนสมาธิเพราะสมาธิถอนไม่ได้ว่าจิตจริงๆไม,ม,ม่มีเข้ามีออกแต่ขันมีกันเข้ขขาแลวออกขันมมนมีทางห้ามตัวถ้าจิตต้องเรามีตัวเดียวคือตัวรู้ อยู่กับความว่างเพราะความว่างเคยเข้าไปออกที่ไหนอยู่ตรงนั้นว่างตลอดน,นั่นแต่ถ้้จิตเราต้องทำจิตให้เราไปถึงก่อนถ้าถึงจิตเมื่อไหร่ความว่างจะปรากฏขึ้นทันทีปรากฏได้ชัดเจนมากปรากฏที่ตัวเองไม่ได้ปรากฏที่ใครวัตถุเราหรืไเปล่นั่นแหละํำขันที่ถุกเราไปหาตรงที่ว่าทางไงทำจิตของเราให้หยุดที่ไม่เออจนหยุดแล้วเราก็ถามจิตได้ถ้าจิตเราอยู่ตรงนี้ตายแล้วเกิดไหม แต่ถ้าเราจับความจริงสุดท้ายได้นะ,ะตายแล้วเกิดไหมถ้าตายแล้วไม่เกิดนะโยมอยู่ตรงนั้นเลยนะมันบอกโยมเองมันบอกโยมเองไม่ใช่ใครบอกนะถ้าไปเจอตรงนั้นถ้าเจอจิตรั๊บไม่เกิดแต่ถ้าไปเจอขันเกิดเป็นงี้ลักษณะเนี้ย,แ,ยแต่การภาวนาคือทาเพาื่ออนิสงส์คุณฑีชนกุณ่วนีวน้ก่อนนั้นคือต้องทําจิตของเราเป็นสมาธิเออ อันนี้สงฆ์ทิศส่วกุศลก็จะได้เป็นกุศลขึ้นไปเลยแต่ถ้าไม่มีสมาธกกิของเราทิศไม่ได้หนูเมจะวิจารกรรมในเวทของเรานั่นก็ต้องใช้สมาธิอ่า้องใช้สมาธิตอนนั้นะที่อยู่ทิศอะไรก็ได้พวกนี้ถ้าไม่มีสมาธิเอาไ,ไม่อยู่ฮะอ่ามันไม่อยู่เลยเพราะตอนเราทาเราก็ทําแบบด, bekannt, ดื้อๆในตอนที่เรามาทิศให้ถ้าไม่มีสมาธิเพราะสมาธิเป็นความความดื้อได้เลย เนื้อจะเป็นนักเลงจะเปมีสมาธิเรียบร้อยนะหรือว่าอันตภานก็แล้วแต่ตุวสมาธิกิตมันอยุดเพราะอานตภานไม่เป็นหรอกแต่ถ้าพวกอันตภานมีตัสมาธินั่นอันนี้ก็จะเป็นคนเปลี่ยนเปลี่ยนคนได้นะสมาธินี่นะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้เลยดังพวกเราก็ต้องพยายามดูตรงนี้นะเอาเคนี้ก,ก็สมควรแก่เวลาแล้วเดี๋ยวฟ้ากำลังจะทิตขันจะหิวนะพฟ้าไปยัดถั่วอิฐะปูหน่อย